สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารในรอบสัปดาห์นะคะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมีนาคมกันเลยค่ะ กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 วันจันทร์ที่ 15 มีนาคม 2564 เวลา 13:30 น.นางอุดมลักษณ์สอนสารี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการ พิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกองนิติการ ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน สรุปสาระสำคัญในการประชุมดังนี้ ทราบสถานะทางการเงินของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผลการดำเนินงานและรายงานการบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ โครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 บันทึกข้อตกลงการประเมินผลการดำเนินงาน ทุนหมุนเวียนประจำปีบัญชี 2564 พิจารณากลั่นกรองคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าวหงทองจำกัด ตามโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 10 ล้านบาท และคำขอกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานของสหกรณ์ออมทรัพย์กลุ่มเกษตรไทยจำกัดจำนวน 15 ล้านบาท กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประชุมคณะทำงานปฏิคม พิธีการและสถานที่ งานมหกรรมส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ วันอังคารที่ 16 มีนาคม 2564 นางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานปฏิคม พิธีการและสถานที่ งานมหกรรมส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ โดยมีผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการสำนักงานแรงงานสัมพันธ์ ผู้แทนผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ ผู้อำนวยการกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผู้แทนกองความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม การประชุมครั้งนี้เพื่อทราบกำหนดการจัดงานมหกรรมส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ และสรุปรายละเอียดการจัดงาน เพื่อพิจารณารายละเอียดและรูปแบบการจัดงาน และการมอบหมายหน้าที่และผู้รับผิดชอบของคณะทำงาน กองสวัสดิการแรงงาน จัดโครงการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานและครอบครัวครั้งที่ 1 วันที่ 17 ถึง 19 มีนาคม 2564 นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางสาวประนอมอยู่เจริญ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดสวัสดิการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานและครอบครัวครั้งที่ 1 ณ สวนสามพราน จังหวัดนครปฐม ผู้เข้าอบรมประกอบด้วยนายจ้างลูกจ้าง ที่ปรึกษาแรงงานหญิง คณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 1-10 จำนวน 40 คน โดยมีวิทยากรจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และนักวิชาการอิสระพร้อมคณะ บรรยายให้ความรู้ด้านการดูแลคุณภาพชีวิตแรงงานหญิง ในสถานประกอบกิจการ และการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ กองสวัสดิการแรงงานนิเทศงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ร่วมกับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีและจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 17 ถึง 19 มีนาคม 2564 นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายเจ้าหน้าที่กลุ่มงานยุทธศาสตร์สวัสดิการแรงงาน เข้านิเทศงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ พร้อมรับฟังการดำเนินงานปัญหา และอุปสรรคในการดำเนินงาน และข้อเสนอแนะจากบริษัทไทยโคโคนัทจำกัดมหาชน และบริษัทริกิกาเมนต์จำกัด จังหวัดราชบุรี ในวันที่ 18 มีนาคม 2564 เข้านิเทศงานณบริษัทสยามโกลบอลเฮาส์จำกัดมหาชน และในวันที่ 19 มีนาคม 2564 บริษัทเจียไต๋จำกัด ร่วมกับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาญจนบุรี กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประชุมคณะทำงานอำนวยการจัดงานมหกรรมส่งเสริม การจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ วันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม 2564 เวลา 9:30 นาทีนางอุดมลักษณ์สอนสารี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานอำนวยการจัดงานมหกรรมส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ โดยมีผู้แทนหัวหน้าผู้ตรวจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เลขานุการกรม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ผู้แทนกองคุ้มครองแรงงาน กองความปลอดภัยแรงงาน กองนิติการ กองการเจ้าหน้าที่ สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน สำนักแรงงานสัมพันธ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมครั้งนี้เพื่อทราบกำหนดการจัดงานมหกรรมส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ รายงานความคืบหน้า การดำเนินงานและพิจารณากำหนดรูปแบบและกิจกรรม หลักเกณฑ์วิธีการดำเนินงานในแต่ละกิจกรรม กระทรวงแรงงาน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ วันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายไพโรจน์ โชติกเสถียร รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานแถลงข่าว การจัดงานมหกรรมส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ ในวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 2564 นี้ ณ โรงแรมมิราเคิล เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นายจ้างในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ มีการจัดสวัสดิการให้กับลูกจ้าง ในรูปแบบการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ เพื่อการแก้ไขปัญหาการเป็นหนี้ครัวเรือน และหนี้นอกระบบของกลุ่มผู้ใช้แรงงาน เพราะสหกรณ์ออมทรัพย์จัดเป็นสวัสดิการที่มุ่งเน้นให้ผู้ใช้แรงงาน มีวินัยทางการเงินในรูปแบบการออม และสามารถเป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทางการเงินให้กับผู้ใช้แรงงานได้ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติ แก่สถานประกอบกิจการที่มีการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์จำนวน 26 แห่ง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน การปาฐกถาพิเศษเรื่อง หลักคิดสหกรณ์กับแนวทาง การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน นิทรรศการผลดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ และรัฐวิสาหกิจต้นแบบ ในด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์ การจัดสวัสดิการด้านเศรษฐกิจในรูปแบบของการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ และแรงบันดาลใจในการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เข้าส่งเสริมประชาสัมพันธ์ การให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ พนักงานโตโยต้าจำกัด วันที่ 18 มีนาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกา กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เข้าส่งเสริมประชาสัมพันธ์การให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานแก่สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานโตโยต้าจำกัดในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ การประชาสัมพันธ์กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานข้างต้น มีประธานกรรมการสหกรณ์ฝ่ายบุคคล และเจ้าหน้าที่สหกรณ์เข้าร่วมรับฟัง ซึ่งได้ให้ความสนใจสอบถาม และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในการบริหารจัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ได้มอบสื่อประชาสัมพันธ์กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และเอกสารที่เกี่ยวข้องแก่สหกรณ์เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการใช้บริการในเบื้องต้น ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมีนาคมของกองสวัสดิการแรงงานนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับสวัสดิการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะกสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวรัชนีวรรณสุพรรณโมก นักวิชาการแรงงาน ลาท่านเป็นเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ